คอมเมนต์มาเพิ่นว่าที่บ้านภาคกลางเนาะ เรียกว่าต้นเปาะเพิ่นว่า มันก็สิแม่นความลาวอีหลีล่ะ เบิ่งดู จับหน่อยเดียวกับหัว <laughs> โอ้ ยุงกัด พี่น้อง เมนูผักตูบมูบ ใบตูบมูบเฮายังอยู่ได้ เก็บมาเนี่ย แต่ว่าอันเลือกเอาตัวอันตูมๆ นั้นไปกินกับแจ่ว แล้วอันนี้มันบานเนาะ แต่มันบานมันก็จะไปติดดินแอดแลดอยู่แบบนี้ ก็เลยเอิ้นผักตูบมูบนะ ที่ไปที่มาของมัน นี่แหละ เฮาจะมาทอดใส่ไข่ มีอันเพิ่นแนะนำมา สาวเพียวเอาไปลงแอปฟ้า เพิ่นว่าเอาไปผัดเด้อ หรือว่าเอาไปทอดใส่ไข่เด้อว่าซั่น สาวเพียวก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ อยู่บ้านสาวเพียวก็เพิ่นก็บ่พาเฮ็ดเนาะ เพิ่นมีแต่พามากับป่นกับแจ่วกับลาบกับแกงหน่อไม้ไปจั่งซั้นหั้นนะ เฮาสิอัน วิธีการเพิ่นบอกว่าหั่นฝอยเนาะ แล้วก็เอามาตีใส่กับไข่คือกันกับทอดใส่ ผำใส่ไข่ หรือว่าทอดผักคะนะ แบบนั้นแหละเพิ่นว่านะ เฮาก็สิมาลองตั๊วบัดนี้ <laughs> ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าสิแซ่บส่ำใด มา เอาผักไปล้างก่อน <laughs> มัดผมหลายเจ็บหัวพี่น้องเอ้ย มันดึงหนังหัวหลาย เฮาจะใส่อันหอมแดงนำ ใส่พริกป่นนำ นี่แหละ ลองเบิ่งเนาะ ถ้าแซ่บนี่ ว้าย ติดใจป้าปืดแท้ <laughs> ญาติกัน <laughs> อันลาวบอกนะ ที่คนที่บอกมา อยู่บ้านเรานะ คนกินหลาย เขาเจ้านิยมกินหลาย มันแซ่บ มันอึด ลาวว่านะ โอ้ย มาเอาบ้านข้อยแหม บ่มีไผกิน เขากินอยู่ แต่เขาก็บ่ค่อยปานใดนะ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสามารถเฮ็ดหยังได้แน่เนาะ ถ้าว่าเฮาบ่เอาลงโลกโซเชียล เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสามารถเฮ็ดหยังได้แน่ เพราะว่ามีแต่แถวบ้านเฮามันบ่เฮ็ด เขาจะบ่เฮ็ดจั่งซี้ ถ้าลงโลกโซเชียลมันก็มีแบบว่า หลายๆ คนที่เพิ่นเฮ็ดแตกต่างกันไปนี่ล่ะ มันก็เป็นความรู้ มันก็ได้เอามาพัฒนาเฮ็ดแบบใหม่สำหรับเฮา <laughs> ออกก่อน ซอยใบอันนี้ได้ไหม ເຮົາຊິມັກອັນນີ້ລະ ມ້ວນໆໆໆເຂົ້າ ໃບອັນນີ້ ຕູບມູບ. ບາງຄົນວ່າຂົ້ວໃສ່ໜູວ່າຊັ້ນ ເອົ້າ ເອົາອີກແລ້ວເພິ່ນວ່າ ໄປຫາໜູທາງໃດນ້ອບັດນີ້ <laughs> ຂົ້ວໃສ່ໜູກະແຊບວ່າຊັ້ນ. ເອົ້າ ມັນກະຫຼາຍຄົນກະຫຼາຍແນວເຮັດນີ້ແຫຼະຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາວ່າ ມັນກະແບບວ່າເນາະ ມີຄວາມຮູ້ເພີ່ມມາອີກ. ນີ້ ຊອຍຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກອບແທ້ເດີໃບອັນນີ້ນະ ມັນບໍ່ມີຄວາມເຜັດຄືດອກກະຈຽວເນາະ ແຕ່ມັນຫອມ ແຊບ ກອບ. ນີ້ ເປັນຝອຍຈັ່ງຊີ້. ແລ້ວມີອ້າຍໜຶ່ງເພິ່ນຄອມເມັນມາ ເພິ່ນວ່າທີ່ບ້ານພາກກາງເນາະ ຮຽກວ່າຕົ້ນເປາະ ເພິ່ນວ່າ ມັນກະຊິແມ່ນຄວາມລາວອີ່ຫຼີລະ ເບິ່ງດູ ຈັບໜ້ອຍດຽວກັບຫົວ <laughs> ໂອ້ ຍຸງກັດຂ້ອຍ. <laughs> ມັນເປາະ ມັນກອບແທ້ໃດ໋ ແຊບ. ບາງຄົນເພິ່ນສະອອນ ຖ້າພີ່ເອົາລົງຄລິບນະ ເພິ່ນສະອອນວ່າບ້ານເພິ່ນມັນຫາຍາກກວ່າ ແລ້ວມັນກິນນະ ຄົນກິນຫຼາຍ ເພິ່ນວ່ານະ. ບ້ານຂ້ອຍມັນຄືຄົນບໍ່ຄ່ອຍກິນເນາະ ຫຼາຍຄັກ. <laughs> ປີກາຍນີ້ກໍຫຼາຍ ແຕ່ຖ້າພີ່ເອົາບໍ່ໄດ້ເກັບໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ປີນີ້ເອົາລົງ ລະວ່າມີອັນ ກໍໄດ້ຄວາມຮູ້ນີ້ເດ້ <laughs> ໄດ້ມາເຮັດເມນູໃໝ່. ເຮົາກໍຊິປຸງເນາະບັດນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ຍຸງກັດ. ສາມໜ່ວຍ. ໃສ່ແຕ່ລົດດີພໍ. ເຮົາກໍຈະໃສ່ພິກປົ່ນ. ນີ້ ເວີຍ ແດງແຈ້ງແປ້ງ. ໃສ່ຫອມທີ່ເຮົາຊອຍນີ້ ພະເອກຂອງເຮົາ ຕົ້ນຕູບໝູບ. ບາງຄົນກິນກັບແກງເຫັດເຜາະ ໄປເກັບເຫັດເຜາະແລ້ວກໍເກັບມາພ້ອມຫັ້ນນາ ແກງ. ເອົາແບບນີ້ເນາະ ທອດອອກມາມັນຊິເປັນໜ້າຕາຈັ່ງໃດ? <laughs> ໄປດັງໄຟໄດ້ບໍ່ນີ້ ເປັນຄົນດັງກ່ອນ.
พี่น้อง เฮาสิมาจืน กินแต่จืน กินแต่ทอด จั่งใดก็ตุ้ยแหละว่าซั่น มีคนว่า เว้ย มันสิตุ้ยบ่เกี่ยวกับจืนกับทอด <laughs> แค่ดมกลิ่นก็ตุ้ยแล้ว <laughs> พอ เมนูเฮาก็มันก็บ่แม่นจืนแม่นทอดซะส่วนหลาย มันจะเป็นอาหารลาวพู้นซะส่วนใหญ่นะ เมนูเฮานะ ส่วนหลายมันจะเป็นเมนูบ้านๆ ส่วนหลาย เมนูทอด เมนูผัดบ่ ก็มีปะปน แต่ว่ามันบ่หลายเท่าเมนูบ้านๆ <laughs> มา ลองเบิ่งดู เป็นจั่งใดล่ะเมนูใหม่ของเฮา ใหม่สำหรับเฮาเนาะ แต่เก่าสำหรับคนเพิ่นเคยเฮ็ดแล้ว นี่แหละได้สูตรใหม่ โอ้ สีสวยงามมาก หอม หิวข้าวเด้อบัดนี้ อันทอดไข่เนาะ มันต้องกรอบๆ มันจึงแซ่บสำหรับสาวเพียว สาวเพียวมักกรอบๆ ทอดให้มันกรอบ เหลืองกรอบแบบนี้ บุบ โอ้ สีเข้ม <laughs> กรอบหลายจนสีเข้ม อ่ะ ได้ละ กรอบดี เรียบร้อย มาพี่น้อง เมนูทอดไข่ใส่ใบตูบมูบ เอาพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน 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 บ่วงมีกะบ่อันนั้นนะ มืออย่างเดียว ลูกทุ่งคัก ฟังเบิ่งก่อน <laughs> มันเป็นจั่งใด หอมอ่อนๆ แซ่บ ผัดคือสิแซ่บ ผัดอันน้ำมันหอย หั่นแล้วก็ผัดน้ำมันหอยเนาะ กินแต่อันผักล้วนๆ เลยนะ สิแซ่บ อันนี้ก็แซ่บเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ จักผู้ใดพาเอิ้นเนาะ ใบตูบมูบว่าซั่น <laughs> ผู้ใดพาเอิ้น เอาแล้วบัดนี้ ใบตูบมูบ สู่สากลแล้วมัน <laughs> แซ่บแล้วบัดนี้ กับอันคั่วใส่หนูเพิ่นว่าเด้อ ได้หนูมาสิลองคั่วใส่เนาะพี่น้อง คือสิแซ่บ คือเพิ่นว่ามันหอมเด้ อันนี้มันก็เป็นของป่าแม่นบ่ หนูก็เป็นของป่า มันสิเข้ากัน ถ้าเพียว่านะ เพิ่นว่าคั่วใส่หนู น่าสน แซ่บ สิผัดน้ำมันหอยได้เทื่อหน้าบัดนี้ แซ่บแฮง ไข่ก็แบบว่า อันเฮาใส่บักเผ็ดแล้วเผ็ด เผ็ดแซ่บ ลงตัว มาเด้อพี่น้อง โอ้ย นี่ๆๆ ข้อยมีแนวมาอ้าง มะม่วงบ่ายโบก <laughs> มะม่วง กส มันหล่นในฮอดยามแล้วพี่น้องเอ้ย อันพัดลมมาแล่นไล่เก็บตอนยังน้อย ญาดกันว่าซั่น แซ่บ มากินนำกันทุกคนทุกคนเลยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี